ข่อยก็ซื้อซื้อเสือๆอยู่แล้ว
ได้หลายปานใดฮะนี่
อันว่าเพื่อนข่อยได้แปดหมื่นแปดพันข่อยก็แจกพี่น้องอยู่ยังพ้นพุ่นล่ะ
เออ
พอล่วงแม่ป้าข่อยได้กินน้ำเบิดพุ่นละยายตัวโตดน่ะ
เอาเขามันได้ร้อยละสี่หมื่นหนึ่งบ่
อันเลขตัวโตดน่ะ
บ่เลข คือว่าสองร้อยคูณ
สองร้อยคูณร้อยหนึ่ง
เออ
อันอันตัวตรงน่ะได้แปดหมื่นตัวโตดได้แปดพันเท่านั้นยายดีก็ได้สองสองหมื่นสี่
อืม โอ้
ห้าสิบบาทคูณห้าสิบบาท มาเลี้ยนให้พี่ให้น้องบุญลือเขาส่งมาให้แสนแสนห้าพันสามร้อยเลียเลียค่าซื้อเลขก็ซื้อบัตรสองร้อยเขาซื้อบัตรสามร้อยนะ
อืม
จุดจอยแล้วนางเด่นเอาแล้วไงนั่นเนี่ยห้าสิบบาทคูณห้าสิบบาทก็หันนี่ยินข่อยซื้อน่ะเท่านั้นล่ะ
เออ
ซื้อเอาเท่านั้นนี่ล่ะ
เออ
พอคุณปู่เนี่ยหาอยู่เพิ่นบอกว่าวนหนีหนีเด้อว่าซั่นวนเอา เลขสามตัวแล้วอยู่นี่วนนั่น
อืม
เอา
เพิ่นได้เขียนให้บ่นี่
เขียนให้เขียนให้แต่ว่าเพิ่นเขียนใส่ซองฝ่ายผูกแขนเพิ่นเขียนแล้วบัดนี้เพิ่นก็เลย นี่ละ วนเอาเด้อเลขที่นี่ละเท่านั้นละ เอาก็ตีเอา
ได้เอามานำบ่บัดนี้เลขเพิ่นเขียนให้
เขียนยายบ้าน ยายบ้านไทยเอาอยู่
เออเจ้าของมาทาย
เจ้าของก็นั่งอยู่ไทย
เออ
ตีเอาแล้วย่าจะเตียงไหนแล้วเขาก็ตีเอา
เออ
เจ็ดสองสี่ อันนั้นสองสี่เจ็ดกับสองสี่หนึ่งเท่านั้น จะกสิวางได้ ซื้อก็ซื้อบ่ซื้อก็ยุ่งสั่นละ
เออ เออ
คาบที่ไรมันบ่นั่นหรอกยาย บ่ได้มันจักเม็ด
ได้รวดตี
บ่ได้ดิ้นรนบ่ได้ไปหยังไปเลี้ยงกล้วยมามีเมียเนาะ
อืม
เลี้ยงกล้วยมาใหม่ตีก็เลยว่ากิน ยายยายยายไล่ฝันเกี่ยวรถคันนี้เด้อว่าสั่นผู้นี้เลยมักเลขสองหาบัด
อืม อืม
เพราะว่าตัวเลขสามตัวที่เขาบ่ให้ก็เลขศูนย์ศูนย์ให้ศูนย์ให้ผู้เขาขาย
นี่ล่ะค่ะคือเลขของคุณป้าฝันแม่นที่ไปหาหลวงปู่เนาะค่ะ หลวงปู่เพิ่นก็เขียนเป็นปริศนาให้ทางคุณป้าฝันแม่นเพิ่นก็ มาตีเอาเพิ่นก็ได้สองสี่เจ็ด สองสี่หนึ่งนี่ล่ะค่ะคือเลขของหลวงปู่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเขามาเบิง ถ้ามัก กะจัดถ้าขัดกะผ่านเด้อค่ะ ซึ่งทางช่องของเฮา ก็ให้เบิ่งไว้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ทางช่องเฮาก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดทางช่องเฮา มานำ เสนอเพื่อเป็นสื่อกลางให้แนวทางของหวยรัฐบาล เท่านั้นเนาะค่ะถ้าพี่น้อง เฮามัก กะ เก็บเอาไว้ถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เข้ามาเบิ่ง ถ้ามักกะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องของเฮาแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิได้ ตามคลิปใหม่ๆของทางช่องของเฮาเนาะค่ะทางช่องของเฮาก็สินำเสนอ หวย ฮานอยหวยลาวหวยรัฐบาล ให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ ชมกันเนาะค่ะ มื้อนี้ แอดกะ ขอขอบคุณ คุณป้าที่ ให้ทางช่องของเฮา ถ่ายทำคลิปมื้อนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเฮาเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณ สุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้แอด ก็บ่มีอิหยังสิเว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี เฮา แอดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ